สวัสดีค่ะ เจอกับติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน BAV SHOW สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของการจัดงานแล้วค่ะ งานของเรานะคะมีทั้งหมด สี่ วันด้วยกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ติ๊กจะพาทุกท่านค่ะไปชมนะคะ ห้องต่างๆ รวมถึงห้องของพี่ปุ้ยด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณติ๊กครับ
ค่ะ ให้พี่ปุ้ยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมพุ้ยร้าน Hi-End Audio นะครับอยู่ที่ห้องหนึ่งห้าสองหนึ่งชั้นสิบห้าครับ
วันนี้พี่ปุ้ยนำอะไรมาเป็นไฮไลท์ในงานนี้บ้างคะ
สินค้าที่เป็นไฮไลท์ของร้านเราอย่างแรกก็คือ Accuphase ครับเครื่องเสียงจากประเทศญี่ปุ่นครับหน้าสีทองอันนี้นี่แหละครับ
ค่ะ ไหนขอชมหน่อยได้ไหมคะ
อย่างตัวแรกตัวนี้ที่เราจะเปิดโชว์ในงานนี้ก็คือเครื่องเล่น ซี ดี เอส เอ ซี ดี ดี พี ห้าหกศูนย์ครับแล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกของงานเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดประจำปีนี้เป็นรุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Accuphase ก็เป็น Integrate Amp อี แปดร้อย Pure Class A ห้าสิบ วัตต์
ค่ะ เฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีแบบนี้
ครับ
ราคาพิเศษด้วยหรือเปล่าคะในงานนี้
ราคาพิเศษต้องให้ผู้สนใจมาคุยกันที่
นี่นะคะ
งานในงานนี้แหละครับ ดังนั้นก็มีเครื่องเล่นแผ่นเสียง Music Hall ครับ ก็ตัวนี้ราคาถือว่าอยู่ระดับกลางๆ ราคาไม่แพงพร้อมหัวเข็ม เอ็ม ซี อย่างดีครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอง
ค่ะ
ปกติหัวเข็มอันนี้ขายแยกเนี่ยก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้ว
อันนี้เป็นราคาในงานด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ ในงานยังมีลดมากกว่านี้อีกครับ
ค่ะ นะคะ รวมถึงแอบเห็นราคาตัวสีแดงๆแบบนี้ด้วยค่ะพี่ปุ้ยขออนุญาตให้แนะนำมุมนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น Integrate รุ่นรองจากตัวเมื่อกี้ลงไปอีกครับ ตัวนี้เป็น อี สี่แปดศูนย์ เป็น Integrate Class เอ บี หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมี Integrate รุ่นเล็กสุด อี สองเจ็ดศูนย์ ครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็เครื่องเล่น ซี ดี รุ่นเล็กสุดของ Accuphase ดี พี สี่สามศูนย์ ก็ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ
นอกจากมุมนี้แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกคะพี่ปุ๋ยในงานนี้ในห้องนี้
ก็ ถ้าชุดเครื่องเสียงเนี่ยมีเฉพาะเครื่องเสียงก็คงไม่ดัง ก็ต้องมาดูที่ลำโพงนี่แหละครับ
นี่นะคะ
อ่า ลำโพงข้างคุณติ๊กเนี่ยครับ
ค่ะ
ตัวเล็กๆอ่า ตัวนี้
รุ่นนี้เหมาะสำหรับขนาดห้องเท่าไหร่คะ
ห้องอย่างในโรงแรมเนี่ยครับ ห้องเล็กๆ
ค่ะ
ขนาดประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรบวกลบเนี่ยครับ กำลังดีเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลำโพงจากประเทศอังกฤษ ยี่ห้อ Wilson Benesch ครับ อันนี้เป็นรุ่นซีรีส์ท็อปสุด แต่เป็นวางพื้นตัวย่อมที่สุดในซีรีส์สูงสุดของเขา ความพิเศษคือตัวตู้
ค่ะ
ถ้าคุณติ๊กดูข้างๆจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
นี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยนะคะ
ครับ
อยากจะมาเห็นแบบตัวจริงตัวเป็นๆนะคะ ว่าเนื้อของเขาเนี่ยเนื้อลำโพงเนื้อตู้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะมาหาพี่ปุ้ยได้ที่ห้องไหนคะ
ห้องหนึ่งห้าสองหนึ่งชั้นสิบห้าครับ
ค่ะ ในงาน BAV SHOW สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นร้อนแรงจริงๆ รวมไปถึงห้องของพี่ปุ้ยด้วย
ครับ ที่ที่สำคัญยังขาดอีกอย่างนึงครับในห้องนี้ที่คุณโบเห็นเนี่ยเห็นเหมือนลองมองลองลองมองไปรอบๆตามมุมห้องครับ
อะไรคะ ค่ะ
เห็นอะไรที่มันแปลกกว่าห้องอื่นไหมครับ
เห็นเยอะเลยค่ะกำลังจะถามเลยว่าเขาคืออะไรคะ
ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ปรับอะคูสติกของประเทศอเมริกายี่ห้อ
ค่ะ
เอ เอส ซี ครับ
ค่ะ
อย่างตรงมุมห้องก็เป็น เอ เอส ซี Tube Trap ครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ก็เราจะมีใช้ในห้องบ้าง แล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจก็ลองมาฟัง แล้วก็ลองมาทดสอบเสียงดูได้ครับ ยกเข้ายกออกได้ เพราะเราแค่วางไว้ตรงมุมห้อง
ค่ะ
วางไว้ตรงผนัง สามารถเอาเข้าเอาออกให้ทดสอบลองเสียงได้เลยครับ
อืมเอาละค่ะ
ครับ
ถือว่าน่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่บอกว่ากำลังจะมาแต่ยังไม่มาสักทีให้พี่ปุ้ยเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับ ครับในงานนี้ครับมีผู้ จัดแสดงเครื่องเสียงหลายห้องมากครับ มีชั้น สิบสี่ สิบห้า ก็ถือว่าหลังจากช่วงโควิดมาเนี้ย ใครอยากจะมาพบปะอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจ มีทั้งแผ่น มีทั้งเครื่อง เสียงให้เราได้ ดูแล้วก็ราคาพิเศษจริงๆครับในงาน อยากให้มาครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ว่าเฉพาะมาร้านผมครับ ต้องมาแล้วต้องเดินให้ทั่วงานเลยครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคะ
ครับ ยินดีครับ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
สวัสดีค่ะ มะนาวปุญญวี บี เอ วี Smart Idol ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และกำลังเป็นครูสอนเต้นอยู่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ นาวก็จะมาเชิญชวนทุกคนมาที่งาน BAV SHOW สองพันยี่สิบ ค่ะ ภายในงานก็จะมีเครื่องเสียงและโฮมเธียเตอร์ให้ทุกคนได้รับชมมากมายเลยนะคะ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
ในวันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคม ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียว กรุงเทพฟอร์จูนนะคะ อย่าลืมมาพบนาวและเพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะ วันที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ อย่าลืมนะ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.